สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนมาพ้อกันคือเก่ากับบ่าวอำนาจพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมากิน ตำหอยทากพี่น้องตำหอยทาก ตำหอยทากจีนพี่น้องเป็นแนวใดมาเบิ่งหน้าตาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับหน้าตาหอย ทากจีนพี่น้อง บ่าวอำนาจตำแล้วใหม่ๆ มาพี่น้องมากินเที่ยงนำกันเด้อมื้อนี้เด้อ ตำหอยทากบ่าวอำนาจบ่เคยกินดอก ไปซื้อมาแต่ตลาดหมู่บ้านนี่ โลละสี่ร้อยกว่าบาทพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มันสิแซ่บบ่ลองเบิ่ง ผมไปเห็นผมไปย่างตลาดผมเห็นมัน มันลายๆคล้ายๆตีนหมูแล้วก็มีเอ็นแก้วพี่น้องเขาเจ้าเอิ้นหอยทากหอยทากจีนมาพี่น้องนี่นี่หน้าตาพี่น้อง หน้าตาหอยทากจีนเป็นแนวนี้พี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ กับบรรยากาศให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งน้ำตกไปนำ มาพี่น้องมา ผมซิมเบิ่งแล้ว ผมว่ามันแซ่บอยู่ยำแบบกรุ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 บเลย มื้อนี้สิบ่ได้ยินเสียงกรุบกรุบดอกพี่น้องเพราะว่ามัน มีน้ำมีน้ำตกอยู่ด้านหลังผม ก็บรรยากาศกินอยู่กลางคลองพี่น้องมื้อนี้ ใส่อยู่กลางคลองนี่ละมื้อนี้ บรรยากาศเที่ยงมื้อนี้พี่น้อง หินก็หลายหลายพี่น้อง หินไต้หวันหลาย หินซ้ำมัด ซ้ำมัดหมาบ้านเฮานี่มาพี่น้องมา บ่ต้องเว้าหลายยายห่างมื้อนี้ใส่นำกันโลดมื้อนี้คำแรกแห้งหมาน ผักก็มีหลายอย่างผักสลัด มีผักชี ผักหอมเปรย์ ผักเกษตรพี่น้อง ผักเกษตรงามๆยอดงามๆเลยพี่น้องมาพี่น้องมา มา บรรยากาศ ฟังน้ำตกไหลน้ำพี่น้อง ยำปดๆพี่น้อง คล้ายๆเอ็นแก้ว หอยทากจีน หอยทากบ่แม่นหอยทากเด้พี่น้องคนละอย่างกัน น้องเข้าท่าเข้าท่า บ้านเฮาสิมีกินบ่เนี่ยประเทศไทยเฮาสิมีบ่เนี่ย อืม อืม ยำปุดๆเลยพี่น้อง อืม อืม น้ำไหลขอนมาอยู่ทางนี้ แข้งใส่ก่อนนะ อืม เผ็ดครับพี่น้อง อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง อืม เนื้อคล้ายๆหอยปังบ้านเฮาพี่น้อง ผมว่าถ้าลาบอาจสิแซ่บ ถ้าเผ็ดเป็นลาบอ่ะ อืม ส่วนมากหอยทากเนี่ยเขาจะเลี้ยงขายพี่น้อง อยู่ในไต้หวัน อยู่ไต้หวันอยู่จีน จะเลี้ยงขาย โลละหลายร้อยพี่น้อง โอ้ ห่อนแห้งพี่น้องคือฝนจะตก อืม อืมน้ำพุดๆเลย ไข่เอ็นแก้วหมู ยำนี่พุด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 เลยพี่น้อง อ่า โอ้เผ็ดจัดพี่น้องเลย อืม สดน้ำใส่พี่น้อง อืม เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนพี่น้อง เผ็ดแห้งบ่ไหว ตำเมื่อค่ายเขาตำกุ้งสดแต่พี่น้องพี่น้องลองมึงเด้อ หาอยู่ทางประเทศไทยเขามีลองไปตำกินเบิง ผมรับประกันว่าแซ่บ ยำแบบกรุบกรุบกรุบเลย โมเหนียวกรอบ นี่เป็นแน่นี่พี่น้อง อืม แซ่บคัก โอ้โห ทึ่งเผ็ดทึ่งแซ่บ <laughs> กินจนเงียแตกเงียแตนพี่น้องเอ้ย เบิ่งโลด มื้อนี้อาจสิบ่ได้ยินเสียงในการกินพี่น้องเพราะว่าเสียงน้ำด้านหลังมันแห้ง มันเป็นน้ำตก น้ำตกมาลง ลงคลองพี่น้อง คลองเมืองซันเสีย เส้นเนี่ย ผมที่ผมอยู่ผมอยู่เขตนิวไทเปพี่น้อง ผมอยู่นั่งผมนั่งกินอยู่กลางคลอง ให้พี่น้องเข้าได้เบิ่งรับชมบรรยากาศ มันได้บรรยากาศพี่น้อง แต่ว่าหินอาจสิหลายแน่หน่อยนึง เพราะว่าประเทศไต้หวันเนี่ย หินมันหลายพี่น้อง หินตัวซ้ำมัดเนี่ย กัดกินมันมันจ่อกินเฮาคือยุ่งพี่น้องเอ้ย เป็นแต่นายครับมาอยู่ไกลบันไดก็มีมีหินคือเอาพี่น้องเอ้ย เอา จังใดก็ขอขอบคุณพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อที่กดติดตามช่องบ่าวอำนาจ official ขอให้พี่น้องเฮาเจริญเจริญเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้า ไปแล้วพี่น้องหินหลาย